และในวันนี้ผมก็ได้เพิ่มเกราะแบบใหม่เข้ามา ตั้งแต่เกราะ ที เอ็น ที เกราะ portal ไปจนถึงเกราะมังกร และเป้าหมายของผมก็คือ การรวบรวมชุดเกราะทั้งหมดเพื่อจัดการมังกร ซึ่งผมจะทำได้ไหม ไปดูกันเลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft มันเองนะครับ โอเคมาสำหรับอย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องการเหล็กฮะ ซึ่งเหล็กที่ผมหมายถึงก็คือ ไอ้เจ้านี่นั่นเองครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย ตัดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก่อนละกันฮะ โอเคเรียบร้อย มาครับผม เรามาทำที่ขุดกันดีกว่า แล้วก็ปล้นหินกันเลยฮะ จืบเอามาเดี๋ยวนี้ อัปเกรดอุปกรณ์ครับผมทีนี้ก็ต่อขึ้นมานะครับ ตบครับผม อุ้ย ตบไม่ถึง เอาใหม่ ตบไปดิ เออ โอเคครับผม เจ้าวันนี้พร้อมแล้ว ตบเลยละกัน มาดิ พี่ชอ เอาเหล็กฟรีมาซะดีๆ เรียบร้อยครับผม ได้มาเท่าไหร่ สี่อย่างนั้นเหรอ ถือว่าพอดีเลยครับ และสำหรับก่อนมาอย่างแรกเนี่ย ผมคิดว่าผมจะใช้เจ้านี่เนี่ย คราฟก่อนเลยครับผม ฟางข้าวนั่นเอง เอาล่ะปล้นแป๊บหนึ่งนะ และสำหรับอย่างแรกเลยเนี่ย เราจะแปลงเหล็กก่อนนะครับผมเป็น iron nugget นั่นเอง และทีนี้วางเหล็กสามอันแบบนี้ครับ แล้วก็ iron nugget แบบนี้เราก็จะได้เป็นชุดเกราะนั่นเอง หยิบมาเลยครับผม แล้วก็วางไว้ตรงนี้ฮะ ทีนี้ก็เลือกวัตถุดิบครับผม วางแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็น wheat armor นั่นเอง เขาบอกว่ามันสามารถดูดแกะกับวัวเนี่ยเข้าหาตัวได้ฮะ ไหนลองดูสิ หยิบมาก่อนเลยครับผม เอาล่ะ คลิกขวาไป ใส่ชุดเกราะเรียบร้อยนะครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับผมว่าเรากำลังใส่อะไรอยู่ตอนนี้ก็มีแค่เกราะเดียวเท่านั้นฮะ อ่าเดี๋ยวนะ แกะกับวัวเหรอ เดี๋ยวเราต้องลองพิสูจน์ก่อนนี่ไง น้องแกะนะครับ มันดึงดูดได้จริงมั้ยเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวนะคุณผู้ชม แกะกำลังเข้าหาเราครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดจริงด้วยนะ เหมือนแบบว่าตัวผมเนี่ยมันคือข้าวไง แล้วมันก็เลยเข้าหาตัวครับผม ถ้าผมยืนที่กำแพงแบบนี้ มันก็น่าจะตายนะครับ โอ้ เรียบร้อยเลย ถือว่ามีประโยชน์ดีฮะ ทีนี้ขอปล้นของนิดหน่อยนะครับ เตียงครับผม เราต้องการเตียงเอาไว้ ถามว่าทำไม เพราะเราเนี่ยสามารถทำเป็น bedrock ได้นั่นเองปึ๊บ อุ้ย ของกิน อ่า คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับ ทำ bedrock ได้อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วครับผม ซึ่งถ้าเราเนี่ยเอาเตียงวางแบบนี้ใช่ไหม แล้วเอาหินวางนะครับ เราก็จะได้เป็น bedrock นั่นเอง ตามชื่อเลยครับผม bed ก็คือเตียง ล็อกก็คือหินฮะ เอาล่ะ ตอนนี้เราทำได้บอกว่าสามอันนะครับผม เอาไว้ก่อน แล้วทีนี้เนี่ย ผมคิดว่าเกราะไม้ก็น่าสนใจครับ เดี๋ยวก่อนนะ เกราะไม้ craft ยังไงวะนี่ไงอุ้ยเดี๋ยวสามารถใช้ iron nugget เนี่ย craft แทนได้เหรอแบบนี้มันก็สะดวกดีครับโอเคโอเคแป๊บนึงเหมือนเราจะเจอบอกว่า bug ของสูตร craft นะฮะเอาละวางแบบนี้ใช่ไหม iron nugget ก็ผมนี่ไงได้จริงเลยเนี่ยเอาละคลิกขวาไปเลยครับผมซึ่งความสามารถของมันเนี่ยสามารถทำลายต้นไม้รอบๆได้ฮะถ้าเราโดน damage วิแบบนี้ผมขอลองกับป่าตรงนั้นแล้วกันโอ้ยได้ได้คุณผู้ชมไอ้พวกนี้เกะกะเหมือนกันนะเนี่ย damage ที่ผมจะทำก็คือกระโดดตกลงมานั่นเองครับปุ๊บอุ้ยคุณผู้ชมไม้หายไปหมดเลยโอ้โหเจ้าวันนี้เก็บดีครับแต่พวกนี้เนี่ยน่ารำคาญจริงๆนะเนี่ยโอ้ยตามมาอยู่ได้เป็นพลังที่บอกว่าจะว่าดีไหมมันก็ดีฮะแต่น่ารำคาญครับผมโอ้ยคายหมดคายหมดเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยงครับผมในการเจอแกะกับวัวนั่นเองและสำหรับก่ออย่างต่อไปเนี่ยผมว่าจะเอาเป็นเหล็กฮะเพราะฉะนั้นเราต้องหาเหมือง อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเจออีกหมู่บ้านหนึ่งอ่ะแบบนี้ก็โชคดีแล้วฮะเราจะได้เตียงเพิ่มนั่นเองมาครับผมเราต้องการเตียงทั้งหมดเนี่ยแปดเตียงนั่นเองเดี๋ยวลอง craft ดูก่อนแล้วกันฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันน่าจะพอได้แล้วนะนี่ไง craft เพิ่มอีกหนึ่งเตียงครับปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้เนี่ย iron nugget นะครับ bedrock แบบนี้ผมได้มาแล้วกรอบ bedrock นั่นเอง ใส่ไปเลยฮะนี่เพิ่มความทนทานครับผมไหนลองดูดิ iron golem ตบมาดิอุ้ยตบไม่เข้าเลยว่ะโอ้โหโคตรโกงคุณผู้ชมอะไรกันครับเนี่ย ของดีจะจัดอ่ะเอาเป็นว่าขอเหล็กฟรีก่อนเลยโอ้ยได้ได้ตกน้ำเออโอเคครับผมกว่าจะตายได้นะได้เหล็กมาสามฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำเป็นที่ขุดเหล็กเลยดีกว่าอ่าแล้วก็ลงเหมืองกันดีกว่าฮะนี่ไงผมว่าเหมืองนี้แหละเฟี้ยวครับผมขอเหล็กเยอะๆเลยฮะเพราะว่าเราจะมาทำชุดเกราะใหม่ไหนลองให้มันตบดิเนี่ยตบไม่เข้าเลยครับผมเว้ยแล้วเหมือนแบบว่าพวกมันเนี่ยจะเจ็บเองด้วยนะฮะเออว่ะดูดิตายเลยอ่ะโอ้โหโคตรโกงเจอเป็น creeper ครับผม เดี๋ยวผมจะไม่สนใจมันเลยแล้วกัน มุ่งหน้าหาแร่อย่างเดียวฮะ วิเจอ lapis ด้วย lapis ก็สามารถทำเกราะใหม่ได้ฮะขุดไว้เลยดิอู้นี่ก็ copper เอามาให้หมดซึ่งถ้าเป็นเกราะ copper เนี่ยมันก็น่าจะเป็นแบบพลังสายฟ้าอย่างงี้ปะ ชืบเจอเป็นเหมืองร้างเลยนะฮะเนี่ยเจอแล้วขุดกันเลยครับผม แล้วก็แร่ทองด้วยนี่ของดีเหมือนกันโอเคผมคิดว่าเหล็กที่ผมมีเนี่ยน่าจะพอแล้วฮะทำเป็นเตาเผากันดีกว่าชืบเอาเป็นเหล็กกับ copper ก่อนแล้วกันอ่า โอเคผมจะวันนี้ถึงเวลาเกราะใหม่นะฮะเริ่มจาก copper เลยดีกว่า วางแบบนี้ครับผม iron nugget นี้ copper armor ฮะเราจะได้ speed แล้วเวลาที่เราตบม็อบตัวไหนเนี่ยมันก็จะโดนฟ้าผ่าด้วยอู้ของดีเลยนี่หว่าใส่ไปเลยครับนี่ได้ speed มาจริงด้วยครับผมฟืบเร็วจัดต่อไปขอเป็นเหล็กเลยฮะแป๊บนึงวางไว้อย่างงี้ครับผมกับเหล็กทีนี้เราก็ได้เป็นก่อเหล็กนั่นเองแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าเราโดน damage ใช่ไหมมันก็จะเสก iron golem ออกมานั่นเองโอเคครับผมใส่ไปเลย และต่อด้วยนี่เลยฮะ lapis นั่นเองเพิ่งได้มาครับผมทำให้เราเนี่ยโชคดีครับผมเวลาขุดอะไรปุ๊บมันก็จะ drop เยอะขึ้นและเวลาโดน damage เนี่ยมันก็จะ enchant ของในตัวครับอ่าไหนลองดูซิคลิกขวาไปด้วยครับผมเริ่มจากขุดไอ้เจ้านี่ก่อนเลยอุ้ยกลายเป็นแบบคูณสองเลยเหรอไม่ดิคูณสามฮะเดี๋ยวก่อนนะผมขอลองขุดนี่หน่อยแร่เหล็กใช่ไหมฮะขุดหนึ่งได้สามเหรออุ้ยเนี่ยมันได้เยอะขึ้นจริงด้วยโอ้โหทีนี้ถ้าเราเจอเพชรเนี่ยมันก็น่าจะคุ้มเลยครับเดี๋ยวลองไอ้นี่ก่อนสายฟ้าฟาดเนี่ยครับผมนี่อุ้ยเดี๋ยวนะสามารถเสกบอกว่า iron golem ได้จริงด้วยอ่ะและถ้าผมตบเนี่ยอ่าเป็นซอมบี้แล้วกันตบไปครับผมอุ้ยฟ้าผ่าครับผมแต่ว่า creeper เนี่ยกลายเป็น charge creeper ฮะอันนี้แย่หน่อยครับผมเดี๋ยวก่อนนะตบมันไปจัดการหน่อยจัดการหน่อย golem ของเราฮะหรือปล่อยมันระเบิดดีวะเนี่ยชืบหนีอู้โคตรแรงครับผมได้หัวมาด้วยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีบอดี้การ์ดเต็มเลยอุ้ยอย่าอย่าทำพวกเรานี่ดีกว่า Enderman ตบมาดิ เออนี่คุณผู้ชม โดน golem ซัดเต็มเลยฮะเราลงไปข้างล่างเลยดีกว่านี่เจอแร่เพชรแล้วครับผมไหนลองขุดดูดีกว่าว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนฮะ อ่าโอเคอุ้ยอะไรเนี่ยโดนไปดิบอดี้การ์ดจัดการมันหน่อยเออนี่ไม่ต้องลงมือเองเลยครับขุดหนึ่งนะครับผมได้เท่าไหร่อู้เดี๋ยวๆนะของในโตก็ enchant จริงๆด้วยเนี่ยปึ๊บได้สามจริงฮะซึ่งทีนี้เนี่ยผมก็จะวางสามอันนี้ครับผมและขุดต่อไปผมก็จะได้เป็นหกเหรอเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิมันต้องเป็นเก้าหรือเปล่าชื่อโอเคเก้าแล้วผมแต่ว่าตอนนี้ปัญหาเลยเนี่ยคืนนี้มันมี silk touch ด้วยดิที่ขุดใหม่ครับผมรีบขุดก่อนที่บอกว่าเราจะโดน enchant เพิ่มด้วยนี่จะได้เพชรเท่าไหร่กันนะบอกเลยว่าเยอะแน่ๆครับผมจืบเกินยี่สิบปะเนี่ยสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามฮะโอเคเรามาทำชุดเกราะกันเลยดีกว่าแต่ว่าก่อนอื่นเลยฮะผมอยากทำให้มันถูกต้องว่ะโอเคอย่างแรกเป็นบล็อกเหล็กใช่ไหมและผมก็จะปั๊มบล็อกเหล็กเพิ่มนิดหน่อยนะครับอืบนี่โคตรโกงครับผมถามว่าผมปั๊มบล็อกเหล็กทำไมอยากครับบอกว่าตามสูตรปกติอ่ะคุณผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวๆอะไรอ่ะอู้โดนบอดี้การ์ดไปดิฮะมาทำร้ายกันแบบนี้ไม่ได้นะแตกเหล็กกันด้วยซึ่งทีนี้เนี่ยปกติเราต้องมีไอ้นี่ก่อนใช่ไหมล่ะเป็นแบบว่าชิ้นส่วนในการ craft เกราะนะครับผมวางแบบนี้และก็ใส่เพชรเข้าไปได้เป็นเกราะเพชรนั่นเองซึ่งเราสามารถเปลี่ยนบล็อกที่อยู่ใต้เราเนี่ยให้กลายเป็นเพชรได้ฮะไหนลองดูซิใส่เข้าไปครับปุ๊บ กด shift ครับผมอุ้ยเนี่ยคุณผู้ชมเราสามารถเสกเพชรได้จริงว่ะแล้วก็ขุดปั๊มได้ด้วยฮะโอ้โกงเกินเราสามารถบินได้ด้วยวิธีนี้เลยก็ได้ฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยอ่าผมต้องการขุดทองเพิ่มครับผมขอทองหน่อยขุดไปดิครับนี่เหลือแค่ไปเผาฮะเอาล่ะเผาไปให้หมดเตาเผาเยอะจัดฮะเออแต่กลายเป็นว่าแบบผมยังไม่มีอาวุธดีๆเลยนี่หว่าขอเป็นดาบเพชรละกันชึบมีไว้หน่อยฮะว่าไง creeper อยากโดนเหรอแน่จริงก็ระเบิดมาดิอืมนี่ไง ระเบิดทีก็คือแบบบอดี้การ์ดเพิ่มอีกแล้วฮะโอเคทองพร้อมฮะ craft กันเลย วางแบบนี้กับเกราะครับผมได้เป็นเกราะทองนั่นเองทำให้ศัตรูที่มาตีเราเนี่ยกลายเป็นทองฮะอุ้ยจริงเหรอไหนลองดูดิปึ๊บเอาล่ะ ศัตรูตอนนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า ศัตรูอยู่ไหนครับ creeper ครับผมอุ้ยแต่อันนี้ไม่ได้ดิมันจะระเบิดเลยอะกลายเป็นทองไหมนะครับปึ๊บหายไปเลยครับผมเดี๋ยวลองดูแบบตัวที่กลายเป็นทองด้วยอ่ะนี่ไง skeleton skeleton ยิงมาหน่อยชึบอุ้ยเดี๋ยวนี่ไงคุณผู้ชมกลายเป็นทองจริงๆด้วยฮะแต่แบบคือมันชื่อทองอะฮะแล้วก็ขยับไม่ได้นะครับผมไอเนี้ยไอเนี้ยเอ้าบริการจัดการให้แล้วอุ้ยยังไม่ทันนัวเลยมาดิครับ skeleton ยิงมาเลยเพื่อนนี่กลายเป็นทองครับผมขยับไม่ได้ซอมบี้ตบก็กลายเป็นทองเรียบร้อยฮะเฮ้ยสนุกดีเหมือนกันนะไอพลังนี้เนี่ยเออว่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาขุดทรายกันดีกว่าถามว่าทำไมฮะ เพราะเราเนี่ยจะทำเป็นกระจกนั่นเองได้ได้นะฟ้าผ่าแวบๆตรงนู้นเหรอแบบว่าวุ่นวายจัดฮะลืมหยิบเตาเผามาด้วยแต่ไม่เป็นไรขุดหินแป๊บเดียวเนี่ยก็ได้แล้วฮะเอ้ามันเป็นหินแบบนี้นี่หว่าเอานี้ก็ได้โอเคเผาทรายไปฮะโอ้ย creeper โอ้ยคนกำลังเผาของอยู่อันนี้ไม่ดีนะคืนนี้อีกยาวไกลครับใครคิดว่าแน่ก็เข้ามาจัดมาให้หมดแล้วผมอืมระเบิดไปนี่ iron golem จะยึดครองโลกแล้วมั้งเนี่ยยิ่งไอตัวบอกว่ายิงธนูเนี่ยยิ่งเสกได้เยอะเลยฮะโอ้กำลังจะเช้าพอดีเลยไหนดูสินี่ไงกระจกแปดอันนะครับเรามาวางงี้กันเลยดีกว่าใส่เกราะเข้าไปครับผมกลายเป็นเกราะกระจกซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถล่องหนได้ฮะโอเคไหนลองดูสิใส่เข้าไปเลยครับผมอ่าโดน damage ใช่ไหม skeleton ยิงมาหน่อย อยากรู้ว่าล่องหนจริงเปล่าอุ้ยนี่ไงคุณผู้ชมกลายเป็นบอกว่าก่อลอยได้แบบนี้เลยฮะของจริงครับผมบึ้มไปดิเออแต่ว่าแบบล่องหนเนี่ยแป๊บเดียวนะฮะ และสิ่งที่ผมต้องการอย่างต่อไปเนี่ยนั่นก็คือไม่ใช่พีระมิดฮะแต่เป็น ที เอ็น ที ครับผมอ่าเราจะไปปล้นกันเอ้ยเดี๋ยวนะขอลองพลังหน่อยนี่แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็อ๋อเราสามารถไปเร็วๆได้ปะวิ่งนี่ไงนี่ไงวิ่งกด shift อะไรเงี้ยพอได้อยู่นะโอเคครับผมเรามาเข้าไปข้างในกันดีกว่า ลงมาตรงนี้ได้นะมันต้องแบบค่อยๆลงอ่ะไม่งั้น golem ออกมาอีกฮะโอเคลงแบบนี้ก่อนปึ๊บอ่าขุดนะครับผมแล้วก็ ที เอ็น ที ขอหน่อยนะครับปล้นเลยนี่เอาเป็นว่าออกมา craft ของเด้อวาง ที เอ็น ที แบบนี้กลับชุดเกราะนะฮะซึ่งเกราะ ที เอ็น ที เนี่ยเวลาที่เรากด shift นั้นมันก็จะชาร์จพลังในการระเบิดนั่นเองอุ้ยแบบนี้ต้องลองเลยครับใส่เกราะเข้าไปกด shift นะครับผมอุ้ยนี่ไงมีพลังสีม่วงนะครับปุ๊บวู้สามารถ boost กระโดดได้ครับผมและลงมาปุ๊บก็โดน damage ฮะกลายเป็นล่องหนครับผมอุ้ยเดี๋ยวนะผมเจอกองโจรว่ะ เรามาลองพลังกันหน่อยเด้อ เอาเลยครับขอลองระเบิดหน่อยแล้วกันอย่างแรกเลยให้มันยิงก่อนเด้อ เออนี่โดนไปดิครับจืบชาร์จพลังครับผมชาร์จพลังแล้วก็ระเบิดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จพลังเนี่ยครับผมกระโดดขึ้นมาปึ๊บอู้ไม้หายไอ้พวก pillager โดนตบบ้างด้วยว่ะนี่ตบไปฟ้าผ่าครับผมโดนไปอีกเออวิมันโกงมากเลยอ่ะน่าจะบอกว่าหมดป้อมได้แล้วนะครับโอเคช่วยเหลือได้หมดครับผมแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราเจอบ่อลาวาก็น่าจะดีนะครับผมเพราะเราต้องการ obsidian ซึ่งถ้าไม่เจอเนี่ยเราลงเหมืองเลยดีกว่านี่โอ้โห น่าสนใจฮะลงไปเลยดีกว่าครับผมนี่ไงเจอแล้วคุณผู้ชมอย่างเยอะเดี๋ยวก่อนเรามีน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตักน้ำมาก่อนนะเอาเป็นตรงไหนดีฮะโอ้ยระเบิดระเบิดนี่ตักตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาครับผมชืบชาร์จพลังกระโดดขึ้นมาได้ไหมนี่ไงถึงแล้วครับผมวางน้ำไป โอเคจริงๆก็ไม่ต้องขุดทั้งหมดก็ได้ฮะเดี๋ยวเรามาทำเป็นแบบว่าประตูแบบค่อยๆวางเด้อมาเริ่มกันเลยฮะวางขึ้นมาแบบนี้โอเค เหลือแค่ด้านขวาซึ่งผมต้องการ flint and steel ด้วยนี่หว่าลืมไปเลย flint and steel เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าผมบอกว่าทำ damage ตรงนี้เนี่ยมันจะได้หรือเปล่าโอเคอย่างแรกผมจะล่อ creeper มาใช่ไหมแล้วก็ผมจะตบให้มันแบบไฟติดตรงเนี้ยฟ้าผ่าเออมาดิมาดิเอาละตบไปครับวิ่งไม่ได้เหรอ โอ้นึกว่ามันจะติดครับผมโอเค gravel ขอหน่อยครับปึ๊บโอเคโอ้โหมาถึงได้ flint เลยเหรอโชคดีจัดครับผมสมแล้วจริงๆที่เรามีค่า luck ตรงนี้นะฮะถึงเวลาครับผมจุดเลยซึ่งเราเนี่ยไม่ได้จะไป Nether ฮะแต่ว่าเราสามารถตักมันได้ครับผมโอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเราต้องการถังนิดหน่อยแล้วก็คลิกขวาตักมาเลยครับนี่มันก็จะเป็นแบบ Bucket of Portal ครับผมถ้าเราตักหลายๆถังพร้อมกันเนี่ยได้หรือเปล่าอุ้ยสิบหกเลยฮะโอเค ถึงเวลาครับแล้ววางไปแบบนี้เลยครับผมเราจะได้เป็นกรอบ portal นั่นเองซึ่งเวลาที่เราโดน damage เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนมิติได้ฮะอุ้ยหยิบมาเลยดิเจ้าวันนี้ใช้ไปครับผมและในตอนนี้เนี่ยเราขาดเกราะแค่อันเดียวครับผมนั่นก็คือเกราะมังกรนั่นเองซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเตรียมของอย่างหนึ่งฮะนั่นก็คือถ่านนั่นเองเอาไว้ทำทอสฮะอ่าโอเคทีนี้เนี่ยผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราบอกว่าโดน damage กันเลยดีกว่าอุ้ย ไปแล้วครับผมโผล่อยู่ตรงนี้เลยเหรอแล้วถ้าผมโดนอีกรอบเนี่ยก็น่าจะ warp ไปเลยฮะแต่ว่าเป็นไฟไม่น่าจะดีครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวโดน damage อย่างอื่นดีกว่าเพราะถ้าเป็นไฟเนี่ยมันก็จะโดน damage หลายรอบใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมัน warp ไป warp มาฮะโอเคมาตรงนี้แล้วก็ขออีกรอบหนึ่งครับผมต่อขึ้นมาแบบนี้เลยกระโดดไปดีครับเรียบร้อยมานี่แล้วครับผมและทีนี้เนี่ยผู้สร้างบอกว่าเราสามารถเปิดปิดได้นะครับผมไอ้กรอบ portal เนี่ยซึ่งผมจะกดปิดมันนั่นเองครับอ่าทีนี้เราจะไม่ warp ไปไหนแล้วครับผมจะได้ลุยกับมังกรได้นั่นเองเอาล่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระโดดขนาดนี้เลยเหรออู้เกินไปว่ะชืบเดี๋ยวนะ เอาใหม่ชาร์จไว้นะครับผมแล้วก็กระโดดนี่โคตรสูงอุ้ยมังกรเป็นสีทองด้วยเหรอ เอาว่ะถือว่าน่าสนใจครับเดี๋ยวก่อนขอชาร์จเนี่ยครับผมแล้วก็จะกระโดดขึ้นมาบนเสาให้ได้เลยประมาณนี้ประมาณนี้โดดไปดิครับอุ้ยถึงด้วยโอเคขึ้นมาแล้วฮะนี่ระเบิดไปดิครับต่อกันเลยดีกว่าชาร์จครับผมแล้วก็กระโดดไป เออถ้าไม่พอก็เนี่ยไปอย่างนี้เลยครับผม มาดิมาดิจืบบึ้มฮะโอ้โคตรโกงเลยเอ้ยถ้ามังกรมันตบเราเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบว่ากลายเป็นทองแล้วไม่ขยับเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองอีกทีนึง อุ้ยนี่ไงคุณผู้ชมมันกลายเป็นทองมาแล้วอะอุ้ยคือมันค้างแบบนี้เลยนะฮะ เอาดี โอ้ทำอะไรไม่ได้แล้วเหรอคุณผู้ชมอุ้ยมันกลายเป็นทองไปแล้วโอ้ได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 ้ขึ้นมาก่อนสิโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้นะฮะลองตบมันดูครับผมอุ้ยตบไม่เข้าเลยโอ้แบบนี้ผมต้องลองฆ่ามังกรด้วยวิธีอื่นฮะชึบโอเคมังกรหายไปแล้วครับผมซึ่งอันนี้ถือว่าจำเป็นจริงๆฮะมังกรกลายเป็นทองมาแล้วครับผมเอ้าลืมไปว่าตรงนี้เนี่ยมันมีท็อตอยู่แล้วนะครับเราจะมาค้าบอกว่ากรอบสุดท้ายกันครับผมอ่าโอเคตบก่อนไปตรงไหนครับเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมขุดลงมานิดนึงนะฮะเราก็จะปักท็อตเอาไว้เพื่อเก็บมันมานั่นเองคุณผู้ชมเรามาคราฟสิ่งสุดท้ายกันเลยดีกว่ามังกรเนี่ยยังไม่ใช่หัวใจหลักฮะหัวใจหลักของเราคือเกราะนี้นั่นเองเขาบอกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยโดนเตะออกจากเกมครับผมเพราะเราเก่งเกินไปจริงเหรอ เอาเป็นว่าตัวพร้อมใจพร้อมนะครับใช้งานเลยครับผม หัวใจมังกรนี่ไงได้มาแล้วนี่พลังเป็นยังไงครับเนี่ยไหนขอลองหน่อยดิ เอ่อลองชาร์จพลังกันดูดีกว่าโดน damage ครับผมอุ้ยอะไรอะคุณผู้ชมทุกตัวละครเนี่ยมันกำลังชมเราหมดเลยฮะบอกว่าเราเก่งอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคุณดีเกินไปสำหรับเกมนี้เรียบร้อยเลยครับผมโดนเตะออกจากเกมมาแล้วงั้นก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ